กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้ออีกแล้วกับช่องแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย นี่มาถ่ายให้เบิ่งห้องใหม่เฮาพี่น้อง บ่แม่นอันนั้นดอกพี่น้องกั้นห้องแล้วแล้วว่าซั่นซะ บ่แม่นห้องใหม่ดอกเพราะว่าเฮาเฮ็ด เรือนเก่าเนาะ เป็นทางเข้าห้องพี่น้อง <coughs> เฮ็ดก็บ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย ยังสิซื้อสีมาทาใหม่ มันบ่อยากมันบ่อยากคักสีนี่เนาะ แม่น้องเดือนว่า ที่แรกนะเบิ่งในกระป๋องมันน่ะมันสิงามหั้นนะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแล้วมันเป็นสีแบบ สีเหลืองว่าซั่นซะ สีขี้หมิ่นพี่น้อง แม่น้องเดือนก็สิเปลี่ยนสีใหม่ ให้มันแล้วเทื่อเดียวโลดพี่น้องเอ้ยบ่อยากเฮ็ดบ่อยาก ยืดเวลาไปนานเนาะ เบิ่งใช้เบิ่งทางในพี่น้องเอ้ย เบิ่งก็อยากขี้ร้ายอยากมืดนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันบ่ทันได้แล้วเนาะเพราะน้องเดือนทันได้ลงสี ฮะ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย โอ้ยห้องก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เสียที่แต่อย่างเดียว สีมันบ่อยากคักปานใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู พอน้องเดือนก็เลยสีซื้อสีมาทาใหม่พี่น้อง มื้อก่อนน่ะซื้อสีมามันบ่เป็นตามที่แบบว่า ในรูปหั้นนะพี่น้องเอ้ย บ่เป็นเป็น มันนั่น บัดทาออกมาแล้วแล้วมัน บ่คักเราก็เลยซื้อสีมาทาใหม่ทับเลย ห้องนอนแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกที่ได้มีห้องนอนโอ้ยพี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปก็เฮ็ดห้องไว้ให้แม่น้องเดือนกับลูกนอน แบบสบายสบายก็จะห้องพี่น้อง ทางในอันนี้ป๊าดมืดพี่น้องเอ้ยเบิ่งสิไปเปิดห้องเยี่ยม เปิดหน้าต่างก่อน นี่ โอ้ย อันนี้ก็มันบ่พอก็เอาแบบอันนั้น ใส่เอาเลยพี่น้องเอ้ยคนละแบบเลยแผ่นเฮาก็ได้ ช่างเขาเจ้าเฮ็ดให้สายพื้นสายไฟก็บ่ทันได้เดิน ก็สิประมาณนี้พี่น้อง บ่กว้างพี่น้องเอ้ยห้องเรือนเฮามันบ่กว้าง ก็ ทางกว้างนี่ สองเมตรห้าสิบ เกือบบ่อยากฮอดสองเมตรห้าสิบพู้นแหละ ส่วนทางยาวนี่สามเมตรพี่น้องเอ้ย ยาวมันนี่สามเมตร ก็ให้ สิให้เขามาติดแอร์ให้แหน่พี่น้องเอ้ย พอได้ให้แม่น้องเดือนนอนกับลูก ฝาเฮือนก็ลิงลายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพอน้องเดือนนั่นเอาข้าวเข้ามากองอยู่นี่แต่เก่าเนาะมันจะเป็นกองข้าวตอนเราบ่ทันมีเหล้าเนาะเอาข้าวมากองที่นี่ทีละยี่สิบ สามสิบสอบเวลาแล้วไร่แล้วนาบัดนี้มาเปลี่ยนเป็นห้องนอนพี่น้องหน้าต่างก็เอาแบบบานเดียวเลยพอได้เปิดยามแบบปัดกวาดขี้ฝุ่นก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยบ่ใหญ่เฮ็ดน้อยๆส่ำนี้ก็ยังอันเบิดหลายแล้วพี่น้องเอ้ยก็ย้อนแหละสิไปเฮ็ดเรือนเป็นหลังผู้เจ้าได้เรือนเป็นหลังนี่เขาเจ้าเก่งเลยพี่น้องเอ้ยก็อย่ามันพี่น้องเฮ็ดเทื่อหนึ่งมันก็กุ้มได้หลายปีหรือว่าใช้ตลอดว่าซั่นซะนี่ประตูก็บ่มีลูกบิดพี่น้องเอ้ยใส่เอาแบบอยู่เอานี่แหละปกติก็สิใส่ลูกบิดอยู่นี่พี่น้องใส่ลูกบิดกลมๆเลยเวลาล็อกเวลานั้นสะดวกสบายแต่เราบ่ได้ใส่เอาซะนี้ไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอทางเดือนสิมาทาสีเนาะทาสีใหม่ว่ามันสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยถ้าลุ้นถ้าติดตามรับชมไปนำกันพี่น้องจะได้ก็ฝาก เอฟ ซี สุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะกดไลค์กดแชร์ช่องแม่น้องเดือนนี่เด้อพี่น้องเฮ็ดห้องใหม่ก่อนไปเกาหลีพี่น้องโอ้เจ้าของห้องเพิ่นมาเลย <laughs>
สบายดีพ่อแม่พี่น้องคือมือจะพร้อม
มืดแล้วเฮ้ย
โอ้เจ้าก็เปิดของเอี้ยงบ่เปิดเนาะ
อาเกย ตู้หยังเฮาก็ยังเต็มอยู่นี่พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้จัดระเบียบเรียบร้อยเด้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แม่น้องเดือนว่าสิย้ายออกเบิดพวกเสื้อผ้าเสื้อแพรข้างหน้าห้องนอนเป็นจั่งใดแม่น้องเดือนได้ห้องใหม่แล้ว
โอเค
ถึงสิแคบก็
เตียงนอนนะก็สิประมาณแบบนี้
อดเอาอ่า เออ
อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นต่างนี้ อันนี้เป็นเกะเสื้อผ้าลูก
อืม พอพื้นอันนี้เราก็สิเอาที่นอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยบางๆเฮานี่แหละมาปูวางเอาเนาะแม่น้องเดือน
เอาสิเอาสามนอนมาปู
อืม แม่น
เอาเตียงนอนได้เงินพี่น้องเอาไปหาเงินซะก่อน
บัด ได้เงินได้คำมาจั่งสิซื้อที่นอนเนาะ
ที่นอนไหน
อืม
มีเงินซื้อนอนที่นอนบ้าคือ
เอาส่ำนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเอาเอาตัวมันใหญ่ก่อนก็คือเอาแอร์ก่อนเนาะแม่น้องเดือน
มันหอนแฮง
มื้อนี้ให้แม่น้องเดือนไปเลือกเบิ่งแหละพี่น้องเอ้ยเอาราคาแบบว่าเริ่มต้นเลยนะ
เขาก็ได้อยู่ตี เจ้ากระไรมันเบิดกะ
มัน มันมันเหลื่อมกับอันนี้มันเหลื่อมกับอันนี้เอา
มันยังเลยกันยังนี่เหรอ
บ่แม่นมันเหลื่อมมันเหลื่อมข้อยเว้าบ่อยากแจ้งข้อยเป็นหวัด
เจ้าก็ต้องอยู่ทางนั้นอวยก็ออกมา
เออเอา
เจ้า
<coughs>
ไปบ้างตะกล้องตะกล้องบูมุมก่อน
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดไปเบิ่งแอร์มื้อนี้
โอ้ จนบ่อยากเขา
<laughs> จนบ่อยากเข้า
แพงแห้ง
อืม
หมื่นหมื่นปลาย
อืม
เงินเฮาติ
อย่ามันเฮ็ด
บ่พอ
เฮ็ดให้เจ้ามันสุดเลย
บ่พอ
พ่อก็อย่ามัน
สิไปยืมใส่ หาขายเสื้อผ้า
ยืมอิหยังก็อย่าสิเฮ็ดให้เจ้ามันสุดเลยเอาเลย
อยู่อยู่บ่ได้พี่น้องเลย ไปถามราคาแอร์ก็เลยเอาเสื้อผ้าเลย แล้วก็ใส่พอลงเรือนนั่น ทาสีเฮาก็สิไปหาขายเสื้อผ้าซะก่อน ได้ตื่มก็เล็กน้อยก็เอา ได้ตื่มกันสองร้อยสามร้อยก็เอาเนาะ
แม่น
ไปกับพี่น้องเลย
อัน สิไปแล้วบ่
ไปแล้ว
ข่อยสิทาสีข่อยสิเฮ็ดเวียกข่อยซะก็ได้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งบัดพอทางเดือนทาสีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมาถ่ายรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ถ้าเบิ่งตอนถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยหรือว่า เฮ็ดแล้วพู้นแหละค่ำๆพู้นแหละพี่น้องเอ้ยสิได้ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนค่ำอีกเนาะเทื่อหนึ่งพี่น้อง พอน้องเดือนทาสีเรียบร้อยแล้ว <coughs> เปลี่ยนเป็นสีนี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย เห็นในรูปเห็นใน อันนี้มันคือเป็นสีอัน เพิ่นหยัง หมุนๆแต่ที่จริงนั้นเป็นสีตองกล้วยอ่อนเลยพี่น้อง เบิ่งทางใน ทาเบิดมันยังแห้งบ่คักพี่น้องเอ้ย ยังลายกุกกุกสากอยู่ โอ้ คนละสีเลยกับโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย เอาเอา โทรศัพท์กับพี่น้องนี่บัดนี้ มันโฟกัสสีบ่ถูก มันเป็นสีแล้วนี่เลยพี่น้อง นี่แหละสีแบบนี้แหละนี่ นี่ พี่น้องเอ้ย ก็สีประมาณนี้ หลอดไฟทันได้ติดเถื่อพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้ว ทาสีก็ได้ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ส่วนไม้ดำๆอันนี้ก็เพิ่นได้เช็ดครับที่เลาะเช็ดออกพี่น้องเอ้ย <coughs> แม่น้องเดือนก็ไปขายเสื้อผ้ายังบ่ทันมา โอ้ย พ่อน้องเดือนทาสีเบิดมื้อมื้อนี้ ทั้งนอกทั้งในสามด้านสี่ด้าน ตัวผ้ามันนี่ทายากพี่น้องเอ้ยมันย่อยสิตา เต็มแล้วก็โตนี่พี่น้องเอ้ย ขาวๆประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าอันแม่น้องเดือนมาเบิ่งบัดนี้ ว่าเพิ่นสิถูกตาถูกใจหรือบ่ ประตูใหม่เฮาก็ได้ มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้ว แม่น้องเดือนมาแล้วนี่พี่น้อง เพิ่นย่างเขาไปเบิ่งห้องแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งพี่น้องแม่น้องเดือนเพิ่นยังโอ้ยมาปุ๊บกระทูปรับแล้วบ่เฮ้ย
อืม
ป๊าด พักผ่อนก่อนมื้อหน้าจังทูเฮ้ย เป็นจังได ยิ้มดีกว่าได้ห้องแล้วก็ได้
มันหอมเลย
<laughs> โอ้โห แม่น้องเดือนทูพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนทาสีเปื้อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พอน้องเดือนทาสีเปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ย
ถูขี้ฝุ่นออกแล้วก็ สิเอาอันสาดน้ำมันมาปู
ให้คอยใส่หลอดไฟตัวนี้ก่อนก็ยังขี้ซีนเพดาน หากบ่หลายดอกขี้ฝุ่นมันนะน้อยเดียวดอก เถื่อกับคนตีคนละสิสุบโลด <laughs>
เจ้าก็เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันงามแหน่
ขี้หลายบ่เฮ้ย
โอ้ยจะเบิ่งเหือมันไปมาทางขอทูเพื่อนไปยังคือเมื่อย จะเบิ่งดู เห็นอยู่
อืม
ย่อยเลย
มาปุ๊บก็ทูปรับเลยพี่น้องเอ้ย พูดละมื้ออื่นพูดละพังเบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาไปช่วยเขามาใส่แอร์ให้ก็ได้ มันสิทันเนาะแม่น้องเดือนเนาะ
มื้อนี้เบิดมื้อได้แต่ทาสีนี่
แม่นได้ทาสี
เจ้าก็
มันยากมันช้านำสุดมันขูดสีออกแต่ไม้อันนั้นเด้พี่น้องไม้ดำๆมันเด้
สะโพดเอาก็
ที่ข่อยถ่ายตอนนั้นให้เบิ่งนั้นมันสิเป็นหมอกๆเลยพี่น้องบัดนี้ข่อยถูออกเบิด เฮ็ดช้าปานนี้ก็ยังขี้ร้ายเอ้ยเฮ็ดไวกว่านี้มันสิ มันสิเบิ่งในไสล่ะ <laughs> ก็ใครก็เก่าอยู่เนาะแม่น้องเดือน ใครก็เข้ามาแล้วเห็นขาวๆ ห้องนอนเฮาพี่น้องเอ้ย อ้าวถูเจ้า สมมุกสมใจ โอ้ยพุ่น มาแต่ขายเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนก็ได้ เพิ่นก็เร็วไปขายเสื้อผ้าอยู่บ่ได้เพิ่นน่ะ จักหน่อยก็สิไปเอาผักอีกพี่น้อง ตอนค่ำๆ ไปเอาผักอีหุ่มมาลวกกิน กับข้าวแลง <coughs> ออกมาเสร็จ อันนี้อีกได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เอาตัวเก่าเอา เอาตัวเก่าลื้อลงมาที่เทิงเฮือน แม่น้องเดือนน่ะมีอยู่มีอยู่เพิ่นน่ะ ไปซื้อเขาก็ก้อนหนึ่งหกร้อยพู้น ก็เลยหยุดไว้ซะก่อนเนาะ สองอัน
ช่วงนี้กำลังสอด
อืม <coughs> สอดจนสิสักเลยวะ
สอดขึ้นดำเลย
<coughs>
ปูตัวนี้ปูซะก่อนแล้วเงินไปซื้อตัวใหม่
โอ้ย อ่ะ อย่างหนึ่งมันก็อยู่ในห้องนอนเนาะพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย พอบ่อันนั้นพอบ่ยะ เวลาย่างเข้าย่างออกก็พอแล้วเนาะแม่น้องเดือน เรามีเงินมีคำมาจากซื้อมาใส่ <sighs> เฮ็ดอันนั้นเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จะได้ก็ฝาก เอฟ ซี สุขุทุกคน เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนเด้อพี่น้องใครเบิ่งคลิปนี้จนจบก็กดไลค์กดแชร์ กดอ่ากระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่น้องเดือนนะพี่น้องเอ้ย เวลาลงคลิปใหม่ๆจังสิ เห็นน่ะนะพี่น้อง จะได้กระเพาะกันคลิปหน้าอีกพี่น้องกับสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยที่เขามาติดตามรับชมเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องไปแล้วพี่น้องกับสบายดี